มันไม่มีใครที่สามารถที่จะหลุดออกจากความทุกข์นั้นได้ทันทีหรอกลูก ไม่มีใครสามารถที่จะหลุดจากความทุกข์ที่เกิดโดยฉับพลันแล้วก็ เร็ว อย่างนั้นได้ในทันที แต่ทุกๆอย่างสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดณเวลานั้นคือ สงบสติอารมณ์ สงบสติแล้วก็สงบอารมณ์ แล้วก็สร้างสติ สร้างสัมปชัญญะขึ้นมา รับรู้รับทราบ แล้วก็ รู้หมายถึงสิ่งที่จะ เกิดขึ้นจากสิ่งที่จะกระทำ หลังจากการที่ได้พบได้เจอเหตุการณ์นั้นๆ รู้ดูตื่นเห็น ระงับสติ สติในที่นี้ที่จำเป็นต้องระงับคือความฟุ้งซ่าน หลังจากที่ได้เจออะไรลูกปัญหา ระงับสติอันฟุ้งซ่านก่อน ต่อมาคือระงับอารมณ์ อารมณ์ในที่นี้คืออะไรลูก ความคล้อยตามในสิ่งที่ จะกำหนดให้เราเป็นไปตามเรื่องที่เกิด เราต้องไม่คล้อยตามมันลูก เพราะถ้าเกิดเราคล้อยตามปัญหาเล็กจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในทันที เราต้องระงับทั้งสองตัวนี้ลง แล้วก็สร้างสติ ขึ้นมาใหม่ สติที่ถูกสร้างนี้คือสติที่มีความอะไรลูก รอบรู้รอบทัน กับปัญหาที่เกิดขึ้น รู้ดูตื่นเห็น รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตื่นในที่นี้คือตื่นรู้ว่าตัวเราต้องตั้งรับยังไง เห็นในที่นี้คืออะไรลูกเห็นทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ว่าธรรมชาติกำลังกำหนดอะไรให้เรา ถ้าเป็นธรรมชาติที่ดีจงคล้อยตามถ้าเกิดเป็นธรรมชาติที่ โหดร้ายอย่าไปคล้อยตามมัน นี่คือวิธีการอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันแล้วก็เร็วอย่างไม่ตั้งเนื้อตั้งตัว สติสัมปชัญญะสำคัญที่สุด สติยาอะไรลูกอย่าแตกฟุ้งซ่าน วิธีง่ายๆเลยลูก วิธีง่ายๆ